โอเคครับ เออขอแป๊บนึงครับ คุณเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดอะไรทีวีสักอย่างเลยครับ เขาบอกว่าทำเอาเออปลานีโม่ไม่ได้นะครับ เออผมก็จะมาสอนเอาปลานีโม่นะครับ ผมจะขึ้นว่าเขาไม่ได้จริงๆไว้ข้างบนครับ เออเดี๋ยวนะครับ อันนี้ผมเอาผิด หยิบมาทำไมก็ไม่รู้กด reset เอาออกไป เอาทิ้งไปเลยครับ โอเค วิธีเอาปลานีโม่นะครับ ไปตรงบ่อน้ำ บ่อน้ำเฉยๆเลยครับ ไปตรงบ่อน้ำเฉยๆครับ เดินไปเลยครับ ซูมตอนบุคคลที่หนึ่งก็น่าจะดีนะ หรือจะไม่ซูมก็ได้ แต่แนะนำให้ซูมนะครับ อ่ะเขาบอกว่าเอาไม่ได้ใช่ไหมครับ นี่ครับ พอเราว่ายเข้าไปใช่ไหมครับ มันจะติดใช่ไหม ไอ้เนี่ย เราเราว่ายว่ายเข้าไปตรงนี้คนครับ เราหยุดสักพักหนึ่งครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาเองครับ ว่ายน้ำไปตรงนี้ อ่ะติดอะไรก็ไม่รู้ครับ เนี่ยดูนะท่านผู้ชมเนี่ยติดอะไรก็ไม่รู้ครับ ติดอะไรไม่รู้ ว่ายน้ำลงไปครับ อย่างนี้ครับ เลี้ยวซ้าย อ่า แล้วก็ได้ปลานิโม่แล้วครับ เอาปลานิโม่ได้เลยครับ กด teleport ไปเลยครับ แล้วก็เก็บเลยครับ โอเค แค่นี้แหละครับ แต่ผมเก็บไปแล้วเหมือนเดิม แล้วมีคนบอกว่าหาพริกมาจากไหนใช่ไหมครับ เออพริกมันเอามาจากตรงนี้ครับ ตามผมมา เอ้ยไม่ไม่เราทำจากตรงนี้ก่อนดีกว่า เออ คนที่เออใครก็ไม่รู้อะช่างเถอะ คนที่ถามว่าทำน้ำยาว่ายน้ำไปยังไงครับ ก็เอาปลานิโม่ครับใส่ไป ใส่เนื้อไปด้วยครับ อ่า แล้วก็จะได้น้ำยากระบุนมานะครับ ให้เราใช้เท้ายีราฟนะครับ มันคือเท้ายีราฟนะครับ อ่า ใส่ไปนะ ใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้นะที่ต้องการ แต่ผมจะใส่ให้มันไวมากๆ ผมก็จะใส่ไปให้หน้าเต็มหน้ากระดาษเลยครับ อ่ะฮะ ใส่ไป ใส่ไป อ้าวเฮ้ย ใส่ผิด ทำไงดีครับ ลบทิ้งไปเลยครับ ช่างมันเถอะ ใส่ใหม่หมดเลย เออ โอเค เดี๋ยวผมขอทำน้ำยาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เหลืออีกสามอันนะครับ ทุกคนคงจะมองเห็นว่าพี่มันเหลืออีกสองอันไม่ใช่เหรอ ก็ผมจะต้องใส่เป็นสามอันครับทดแทนไอตัวที่มันเกินมาสวิมเนี่ยครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นี่มาพอมันครบหน้ากระดาษใส่ไปอีกหนึ่งอันพอครับ แค่นี้ spawn น้ำยาได้เลยครับ นี่เราก็จะได้น้ำยา ว่ายน้ำไวครับ ซูมมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ถ้าใครเล่นบนคอมไม่ต้องซูมก็ได้ครับ แล้วแต่ ว่ายน้ำไปครับ เราจะว่ายเลย นี่มาตรงต้นกระบองเพชรครับ เราจะเห็นสังเกตว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย รูๆนิดหน่อยครับ ว่ายน้ำลงไปเลยครับ ว่ายน้ำลงไป แล้วเนี่ยเป็นรูๆอย่างเงี้ยมันก็จะลงตรงนี้ครับ ว่ายน้ำไป โอเค ว่ายน้ำ นี่ว่ายน้ำไปแล้ว ชิวๆครับ นี่ครับ วิธีการหาเพชรคลิก ให้เรากด drop item นะ กด reset character หรือ reset player นะ ห้าม reset character ตรงนี้เด็ดขาดนะครับ กด teleport เลยครับ แค่นี้เราก็เอามาเก็บได้เลยครับ แต่อย่างที่รู้กัน เก็บไปแล้ว กด reset ผมทิ้งไปเลย โอเค รู้สึกจะเหลือ นะ อ๋อจำได้แล้ว คนที่ถามว่า ผมจะมาทำให้ดูอีกรอบนึงครับ โอเค ให้ใส่ fairy เข้าไปนะ อ่ะ ใส่เข้าไปครับ เราก็จะได้น้ำยาตัวนี้มาเลยครับ นี่ครับ Dark Swim อันนี้ครับ กด spawn เลยครับ กดกินครับ อ่าตายแค่นี้ก็ตายครับ พอตายแล้วมันก็จะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็จะขึ้นตัวเองครับ ผมชื่อ ศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ วี พี มันก็จะขึ้นชื่อผมนะครับ อ่ะ พอเรามาอย่างนี้เสร็จแล้วครับ เราก็หาคนที่ชอบยืน เอ เอฟ เค สักคนหนึ่งก็ได้นะครับ อ่ะ อย่างเช่นคนนั้นที่ผมเห็นนะครับ คนนั้นน่าจะได้อยู่แล้ว เออเขาไม่ได้ยืน เอ เอฟ เค แต่เขากำลังตั้งใจปรุงยานะครับ แต่ผมก็จะใช้เขา อ่ะ ตัวเราจะเล็กไปเรื่อยๆ จนเล็ก เล็กจนเล็กจิ๋วมากเลยจนไม่มีใครมองเห็นครับ แค่รอเขามาเหยียบ เราอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ตัวผมเล็กมากเลย หวังว่าจะมีคนมาเหยียบนะครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่นะ เออมันค่อนข้างจะยากนิดหน่อยนะครับ อ่ะ หาคนที่ยืน เอ เอฟ เค เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้คนก็ชอบยืน เอ เอฟ เค เหมือนกันโอ้ ไม่โดนครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ทำยากนิดนึงครับ ถ้าเราไม่มีเพื่อน แต่บางเครื่องนะครับ เราก็กินเข้าไปเลย อ๋อ ผิดผิดผิด ผมก็ว่าอยู่ทำไมเราต้องใส่อันนี้เข้าไปด้วยครับกิ้งก่าผมลืม ผมลืม ว่าอยู่ทำไมไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวก็หาคนนะครับ ยิงคนนี้คนนี้ อ่า แลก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 มันมีคนทำน้ำยาอะไรเนี่ย โอ้ แลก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  ใครทำน้ำยาบ้าอะไรเนี่ย แลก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  ยังแลกอยู่เลย frame rate ตก แล้วก็ทำให้คนอื่นได้แล้วครับ แต่ทำไมคนนี้มันแหลกคนนี้แหลก คนนี้แหลกคนอื่นได้ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ ผมลืม เออ คอมเมนต์หนึ่งครับ เดี๋ยว ผมจะเอาสอนเอาระเบิดครับ ระเบิดมันก็อยู่ตรงทะเลทราย ผมจำได้ว่าผมสอนไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวมาทำอีกรอบนึงก็แล้วกันนะ โอ้ วิ่งไปเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องว่ายน้ำก็ได้นะครับ เนี่ยผมกำลังนั่นอยู่อะ ต่อวิดีโอ ผมเลยไปเช็คดูวิดีโอที่มันขาดหายหรือเปล่าครับ ปรากฏว่ามีจริงๆ ยังไม่ได้กินไอติมเลย ซื้อมาเนี่ย โอเค ทำได้เท่าที่ทำยังไม่ได้กินไอติมเลยนะ กลัวไอติมจะละลายมากเลย เดี๋ยวทำคลิปเสร็จแล้วก็ไปกิน โอเค ผมจะวิ่งไปด้วยความเร็วแสงเหมือน The Flash เลยครับ ผมขี้เกียจทำน้ำยาว่ายครับ วิ่งไปด้วยความเร็วแสงเหมือน The Flash เลยครับ ว่ายกับวิ่งมันก็เหมือนกันแหละครับ แต่ว่ายมันจะปลอดภัยกว่าแค่นั้นระเบิดอยู่ตรงใต้สะพานตรงนี้ครับ แล้วก็โอ้ วับเลยครับ นี่ แล้วก็เอาใส่ใส่วงวัตถุดิบแต่เหมือนเดิมครับ ผมไม่มี ไม่ผมมีอยู่แล้ว โอเค งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ผมขอไปกินไอติมก่อน บาย